อ่ะไปจัด
ต่อเนื่องมาเลย
เฮ้ยโดน เบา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  โน้ถ่านอัดแท่งไร้ควันนะครับ
อยู่ดันไม่เกรงใจใครนาโน
ดูดู มืออาชีพมืออาชีพเออได้วันนี้สุดยอดแล้วนี่ พรุ่งนี้คอยดูนะไอ้แบงก์กับไอ้เงินอยู่มันจะปันไรแค่ไหน พรุ่งนี้ พี่เอ็กไปเอาถ่าน
เฮ้ยเป็นมันง่ายอยู่มันง่ายอยู่
อืม
ได้แล้ว
มาเลย
วันนี้ได้อยู่
ไม่ต้องน้ำลายนะนี่ไม่ต้องน้ำลายอย่างเงี้ยเออเนี่ย โอ้แน่นอนเว้ย ลูกชายนี่ไม่ธรรมดาเว้ย เก่งเว้ยวันนี้ ดูดูดูผลงาน เออ เนียนกิ๊บเลย เออให้บุษบาดูหน่อยนี่มือใหม่นะเนี่ย เออถ้าเครื่องไม่มีปัญหาเนาะ
มันมีอัน ที่ต้องเก็บอยู่วันนี้มัน
บรรยากาศ นี่ ขนมาเลยวันนี้
หืม
ถ้าได้วันนั้นตั้งแต่นี่ได้เป็นตันแล้วเนาะ สบายแล้วนี่ฮะ
โอ้จวดแล้ว
ยวดวันนี้ วันนี้ได้ได้กี่กี่ฐานนะเงิน
อ่า
ห้านะ
วายุทำไมถามจากโทรศัพท์
ทำลายสถิติเนาะ
กินข้าวเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะถ้าถ้าไม่ได้ โดนแน่เลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าสองถาด
แต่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 นั่นมัน นั่นแหละ
จะได้แล้วขั้นต่ำนะ
เออทำลายนะ
สี่ถาดถาดละ
ห้าสิบ
ถาดละห้าสิบบาท
อ้าวเหมือนในวันนั้นผู้ผมทำฐานละห้า